สถานกงสุลนะครับของของประเทศไทยนะครับที่ประจำนครคุนหมิงนะครับท่านครับ ในเช้าวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับก็เวลาก็ประมาณ สิบนาฬิกานะครับทางคณะของตัวแทนจากข้าราชการแล้วก็กลุ่มพี่น้อง OTOP นะครับทั้งจังหวัด เชียงรายและก็จังหวัดพะเยานะครับ จำนวน ยี่สิบ กว่าท่านนะครับได้เข้าพบท่านกงสุลใหญ่ กงสุลไทยประจำ เมืองคุนหมิงนะครับเพื่อที่จะพบปะแลกเปลี่ยนประเด็นการประเด็นการค้าและการลงทุนนะครับซึ่งเราก็ได้รับ การต้อนรับอย่างดีนะครับจากท่านสุชาติเลียงแสงทองนะครับท่านกงสุลใหญ่ณนครคุนหมิงนะครับซึ่งเป็นการ ปรึกษาหารือและก็แลกเปลี่ยนเกี่ยวกับประเด็นการค้าการลงทุนนะครับระหว่างไทยกับคุนหมิงนะครับซึ่งบรรยากาศของการเจรจาและการแลกเปลี่ยนนั้น เป็นยังไงบ้างนะครับผมขอเชิญท่าน ด้านในดีกว่านะครับเชิญครับ
ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เพราะว่าคุนหมิงก็เป็นเมืองซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ไม่ไกลจากประเทศไทยเลยนะครับ จากด่านเชียงของถ้าเกิดจะมาถึงชายแดนของประเทศจีนที่ด่านโมฮันเนี่ย ตัวเลขเนี่ยที่พูดกันเนี่ยก็คือประมาณสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เคยพูดกับชาวจีนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากคุนหมิงเนี่ยจะเป็นเมืองต้าหลี่ซึ่งเป็นเมืองโด่งดังทางด้านท่องเที่ยวเนี่ยนะฮะ คุนหมิงไปต้าหลี่เนี่ย มันมันมากกว่าสองร้อยห้าสิบกิโลซะด้วยซ้ำ ดังนั้นเนี่ยความใกล้ชิดทางด้าน ชายแดนเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญ อาร์ สาม เอ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับการบินไทยก็บินนะฮะกรุงเทพ คุนหมิงทุกวันนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีสายการบินของ จีนเนี่ยบินไปลง เชียงรายเชียงใหม่ไปถึงภูเก็ตก็มีไม่นี่ไม่นับเครื่องบินเช่าเหมาลำนะครับ ดังนั้น ผมว่าการที่ท่านจะมา matching หรือตัวผลิตภัณฑ์ผักตบชวาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ โอกาสทางด้านตลาดก็มีนะครับกลัวอย่างเดียวเดี๋ยวต่อไปต้องไปปลูกผักตบชวาเพราะว่า วัตถุดิบไม่พอใช้นะครับ แล้วก็มี โอกาสนะครับผมบอกว่ามีโอกาสจริงๆก็เพราะว่า คืออยากเรียนอย่างนี้ครับ ของสถานกงสุลใหญ่เนี่ยเราดูดูแลสามมณฑลนะฮะมณฑลยูนานแล้วก็กุ้ยโจวซึ่งอยู่ทางอีสานขึ้นไปนะฮะตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็หูหนานต่อขึ้นไปอีก เอาแค่มณฑลยูนานอย่างเดียวก็พอนะครับ ประเทศจีนเนี่ยเขาเปิดประเทศทางด้านฝั่งตะวันออก นะฮะเราจะได้ยินเซี่ยงไฮ้กวางโจวอะไรเงี้ยนะพัฒนาไปสุดๆสุดๆจนการเจริญเติบโตเนี่ยมันมัน overheat มันร้อนมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง slow down มาไม่งั้นเครื่องยนต์มันร้อนเกินไป ขณะเดียวกันภาคตะวันตกเนี่ยประเทศจีนไม่ได้พัฒนาเลยนะครับให้มันเป็นไปไม่ได้รักรักพี่ทางด้านน้องไม่รักเลยอย่างเงี้ยเป็นไม่ได้ ตอนนี้เป็นช่วงที่จีนเนี่ยเขาเร่งพัฒนา ทางฝั่งตะวันตก ก็คือมณฑลเนี่ยทางทางในแผ่นดินเนี่ยให้มันเจริญเท่าฝั่งตะวันออก ดังนั้นเนี่ย
ทีนี้ในส่วนของจังหวัดพะเยานะครับ จะมี ท่าน ท่านนาคสมบูรณ์นะครับท่านรองอธิบดีกรมพัฒนาชุมชนนะครับ ครับ แล้วก็มีท่านผู้ว่าจังหวัดพะเยานะครับ แล้วก็ท่าน ครับมาก็ผู้ว่าราชการพะเยาทั้งหมดนี้